สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมีคอร์ส YouTube มาขายครับนี่แม่งกูขายคอร์สแม่งเลยไหนบอกว่าไม่ขายเอ้ยไม่ได้ขายยิง ad เว้ยขายอีกอันนึง อ่ะมาดูกันครับ ว่าคอร์ส YouTube เป็นคอร์สที่เรียนเกี่ยวกับอะไรอ่ะปิดรับวันที่2เดือน2ปี66ครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีตังค์ใครยังไม่มีตังค์ก็มาจองไว้ก่อนได้จ่ายตังค์วันไหนมันก็เข้ากลุ่มวันนั้นแหละผมไม่ได้อันนั้นหรอก แต่จะปิดรับอันเนี้ยสมัครได้จ่ายตังค์แล้วก็ค่อยเรียนในกลุ่มเฟซครับImmortal ไม่ต้องมาเข้ากับเขานะครับแต่ถ้าเกิดอยากเข้าก็ได้นะ บาง เพราะว่าคอร์สเนี้ยผมก็เปิดไว้ใน Immortal ด้วยสมาชิก Immortal คือแม่งต้องจ่ายเดือนละ750และแม่งก็มีคนบ้ามาสมัครแม่งเดือนละ20คนได้มั้งชิบหาย ก็ขอบคุณด้วยขอบคุณที่ สนับสนุนบางคนแม่งก็ให้ Super Thanks อ่ะถ้าเกิดคุณอยู่ Immortal แล้วถามว่ามันเป็นอันเดียวกับที่อัพใน Im ไหมอันเดียวกันแหละตอนนี้อัพไปแล้ว5คลิป คือ Immortal เว้ยจะได้ดูยิง ad กับจะได้ดู YouTube ส่วน Divine จะได้ดู YouTube อย่างเดียว ยิง ad ห่วงเว้ยอ่ะ มาดูครับคอร์สนี้นะครับไม่การันตีผลลัพธ์บ้าบอคอแตกอะไร แล้วก็ บางคนขี้เกียจไปสมัคร Immortal สมัคร Divine อะไรเงี้ยอยากจะแบบว่าอยู่กลุ่ม ก็มาอันนี้ครับนี่เรียนรู้เพื่อปรับใช้ครับ แล้วก็อันนี้สำคัญครับไม่คืนเงินทุกกรณี ที่ผมแม่งไม่ได้เปิดคอร์สมาน่าจะเป็น ปี2ปีแล้วบ้าง น่าจะเป็นปีกว่า2ปีอะไรอย่างเงี้ยเปิดครั้งล่าสุด น่าจะเป็นธันวา2020อ่ะ อันนี้แม่ง2023มกราก็ประมาณ2ปีเพราะว่าเคยเปิดไปเว้ยแล้วก็มีอยู่ช่วงนึงคนเข้ามา เพื่อที่แม่งหวังรวยอ่ะ คือบอกไว้เลยคอร์สไม่ว่าคอร์สไหนๆมันไม่ใช่หรอกมันไม่เป็นหรอกทางลงทางลัดว่าแบบทำแล้ว3เดือนรวย6เดือนรวยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคอร์สเพื่อเรียนรู้และต่อยอดและปรับใช้ ไม่การันตีผลลัพธ์ว่ามึงเข้ามาแล้วมึงจะรวยนะ เพราะว่าผมเคยทำคอร์สยิง ad ไงเมื่อก่อนยิง ad แม่งโคตรง่ายเลยนะแต่พอคนลงกันแล้วแม่ง บางคนลงแล้วแบบว่าเห็นอุ้ย มันง่ายจริงนะเมื่อก่อนนะเมื่อเทียบกับตอนนี้แต่คนเห็นเอ้ยแม่งมันง่ายพอลงไปแม่งไม่เป็นผลลัพธ์อย่างที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าผมจะอัพ คลิปเยอะเอ้ยในตอนนั้นนะไอห้องยิง ad VIP แม่งก็ต้อง20กว่าคลิป สอนแบบละเอียดนะยิง ad จริงๆมันก็มีแค่นั้นนะ มันไม่มีอะไรเพราะว่ารู้สึกว่ามันตันๆนะ ก็ แล้วมันก็มีคนมาขอคืนเงินอยู่2คนผมก็คืนไปแต่ก็ยังให้อยู่กลุ่มนะตอนนั้นคอร์ส 2,000 ตอนนั้นคอร์ส 2,000 คนเขาบอกลงมาแล้วรู้สึกว่า ลงมาแล้วเหมือนกับว่าไม่ได้ทุนคืนนะแม่งลงทุนเป็นคาบาล่าเลย เราต้องพูดเรื่องนี้กันก่อนไว้ก่อนที่จะไปเรื่องเนื้อหาเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาคาดหวังอะไรกับคอร์สนี้มากแล้วจะลงทำเหี้ยอะไรวะ <laughs> เพราะว่า บางคนจะลงโอ้ยเหี้ยลงแล้วมันพลิกชีวิตไม่ใช่หรอกมันอยู่ที่ตัวคุณด้วยคอร์สนะเป็นแค่แนวทางเว้ยเป็นแค่แนวทาง ไม่รับคืนเงินทุกกรณีนะอันเนี้ยถ้าเกิดคุณยอมรับก็มาลง ครั้งที่แล้วแม่งโหเหี้ยคืนเงินไป2คนแต่ก็ยังอยู่กลุ่มนะ โอนตอนนั้นคอร์สพันประมาณ 2,000 ต้นๆนะก็คืนไป 1,000 2คนแม่งก็คืนไป 2,000 กลุ่มก็ยังให้อยู่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้เขาคืนทุนกันยัง ฉะนั้นครับคอร์สนี้ไม่คืนเงิน อ่ะ จะลงทำเหี้ยอะไรวะ เอาจริงๆนะคอร์สเนี้ยผม มันต้องขึ้นราคาเลยนะ อันนี้ผมไม่ได้ขึ้นตามใจชอบนะ เมื่อ5วันก่อน ที่ผมโพสต์ไว้ในเฟซบอกว่าคอร์สใกล้เสร็จและ DY และ IM ได้ดูฟรีส่วนใครไม่อยากเสียรายเดือนแม่งก็จะทำกลุ่มในเฟซเนี่ยก็คอร์สนี่แหละ ราคา 1,900 ราคากลางๆเพราะบางอันนะแม่งสอน Line OA 3,000 กว่าเว้ยคือบางอันเว้ยเป็นสถาบัน แต่เขาเป็นสถาบันนะเนาะดูมีความน่าเชื่อถืออาจารย์ที่สอนอาจจะน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยเขาก็จะขายความน่าเชื่อถือ แม่งคอร์ส Line OA เรียน3ชั่วโมง 4,000 โอ้โหเหี้ยแต่คนก็ลงนะถ้าเกิดคนเขามีตังค์ แต่นี้กูไม่ได้เป็นอาจารย์เหี้ยอะไรหรอกเป็นตัวเหี้ยนั่งอยู่หน้าคอมอ่ะ อันเนี้ยเนื้อหา คือผมบอกได้เลยนะ Line OA ไอ้ที่สอนนะก็เคยไปเรียนมานะก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก คุณต้องเอาความรู้การตลาดมาปรับใช้เว้ยที่เขาสอนนะมันเป็นเหมือนจะเพียว Line OA อ่ะอันนี้ ผมสอนจากที่ผมใช้ไม่รู้ว่ามันถูกป่ะนะแต่ใช้แล้วมันโอเคอ่ะแม่งขายได้อ่ะ อ่ะ ก็อีตอนนั้นแม่งกูเห็นคอร์ส 3-4 พันก็ตอนแรกจะเริ่ม 3-4 พันมันก็จะแรงไป ก็คอร์สก็เริ่มที่ 1,900 ครับ ผมบอกว่าเนี่ยจะเริ่มขายคอร์สตอนคลิปแรกถึง100วิวอ่ะก็เรียบร้อยแล้วเห็นปะครับ ลงวันที่25คลิปแรก300วิวไอ้เหี้ยคลิปที่3แม่งแรงจังวะ ก็เริ่มขายคอร์สแล้วก็เนี่ยครับ ราคาจะปรับขึ้นเป็น 2,499 เมื่อขายของชิ้นแรกได้หรือยอด sub ถึง 1,000 หรือยอดวิวทั้งช่องถึง 10,000 คือกูยังไม่ทันขายได้ 1,900 เลยอันนี้บอกไว้ก่อนนะมันเป็นความ สามารถในการทำคอนเทนต์ของผมด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยผมถึงบอกไง คือถ้าเกิดคุณมีความรู้ด้านคอนเทนต์อยู่แล้ว ในเรื่องที่คุณทำนะแล้วคุณรู้อีกหน่อยเดียวคุณเอาไปต่อยอดได้เนี่ยอันนี้ผมทำช่องใหม่เนี่ยไอช่องนี้เป็นช่องใหม่แต่ มันปังเนี่ยไม่ได้เพราะเป็น YouTube นะเป็นเพราะกูเก่งเป็นเพราะกูเก่งแล้วกูรู้แนวทางไงแล้วกูก็สอนไอเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมสอนใน ในคอร์ส แต่บอกไว้ก่อนนะมันเป็นเรื่อง basic ที่กูไม่อยากสอนนะแต่ที่ประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จอยู่ที่ knowledge ของเราเว้ยปัญหาของการทำช่อง YouTube คือแม่งไม่รู้จะทำช่องอะไรดี แต่ปัญหาไม่รู้จะทำช่องอะไรดีแม่งก็คือ ทำแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เอาจริงๆคุณก็ไปลองกดทรงกดสร้างอะไรเล่นก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันเสียเวลาแม่งก็มาลงอันนี้เป็นสิ่งที่ผมแม่งไม่ค่อยอยากสอนนะ มาแบบมาสอนสร้างช่องแม่งผมต้องทำการบ้านทำไมต้องคิดราคาเว้ยอย่างสอนช่างซอง โอ้เฮียมันจะเปิดคอร์สยังพูดไม่ชัดเลย สร้างช่องอ่ะ จะสอนช่างสร้างช่องอ่ะ ปกติผมก็ทำไปด้วยเขาเรียกว่าสัญชาตญาณอ่ะคือกดปุ๊บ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 ไม่ได้สนใจอะไรแต่นี้พอมันสอนไอ้เหี้ยแม่ง ต้องมานึกไอ้แค่สร้างช่องเดี๋ยว สร้างช่องเนี่ยมันต้องกดยังไงให้คนเข้าใจวะ คือผมกดสร้างช่องผมไปเร็วมากเลยสร้างไลน์โอเอก็สร้าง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  แต่พอมาทำคอร์ส แม่งโหคลิปหนึ่งแม่งสร้างเป็นอย่างนี้มึงต้องอย่างงู้นอย่างนี้ตั้งใจสอนมากเลยนะไอเนี้ย ในคลิปอาจจะดูไม่ตั้งใจแต่อย่างนี้กูตั้งใจสุดได้แค่นี้แหละแต่ตั้งใจจริงๆแม่ง ตอนแรกอะ คอร์สมันต้องขึ้นเป็น 2,400 เมื่อขายของชิ้นแรกเสร็จแม่งกูยังไม่ทันได้ขายคอร์สเลยแม่งขายได้ชิ้นแรกแล้ว แต่อย่างที่บอกอะมันเป็น ความสามารถในคอนเทนต์ ส่วนหนึ่งของผมด้วยไม่ว่าไปตลาดไหนกูก็เก่งอะคอนเทนต์นะมันแบบ ก็พอตัวนะตอนนี้แม่งขายได้2ชิ้นแล้วเว้ย ก็เลยรีบมาขายตอนก่อนที่แม่งกูจะเปิดเปลี่ยนใจ ขึ้นราคาเว้ย ก็ตอนเนี้ย มาลงเนี่ยตอนนี้ยัง 1,900 อยู่ 1,900 ถึงวันที่2พอไอสัตว์ แต่ก็ยังไม่มีตังก็มาจองไว้จองแล้วไม่ลงก็ไม่เป็นไรก็เรื่องของมึง จองจ่ายเงินได้ถึงสิ้นเดือนเฮียแม่งใจดีใจดี แต่เดือนนี้มีแค่28วัน เดือนนี้แม่งมีแค่28วัน จ่ายเงินได้ถึงสิ้นเดือนเนี้ยให้เวลามึงไปคิดกันก่อน เอ้ยผมว่าผมไม่ได้มัดมือชกปิดรับเนี่ยวันที่2เดือน2ไว้แต่มาจองไว้ก่อนได้ ถ้าจ่ายแต่มันมีคนที่เฮียแม่งกูเบื่อพวกมึงแบบมันไอ้คนที่แม่ง ตอนที่ผมพูดเล่นๆว่าจะเปิดคอร์ส YouTube แม่งคนก็แบบว่า คนก็จะบอกว่าเมื่อไหร่จะเปิดคอร์ส YouTube ครับพอเปิดคอร์สแม่งก็ยังไม่เห็นคนแบบว่า คนก็เห็น หรือว่าคนไม่เห็นก็ไม่รู้ว่าผมก็เลยต้องเอามาทำคลิป แม่งเห็นลงมาจริงๆแม่ง4คนแล้ว4คนนั้นเป็นคนบ้าด้วย จ่ายเงินทางไหนจ่ายเงินยังไงจ่ายเงินยังไงไอชิบหายรายละเอียดกูยังไม่ทันอันนี้แบบบ่นนะไม่ได้ด่านะ ไอชิบหายรายละเอียดกูยังไม่ทำเลยแม่งมึงจะลงอย่างเดียวเลยโอ้โหแต่ขอบคุณไอ้4คนนั้น เดี๋ยวจะดูแลเป็นพิเศษเลยแม่งแบบ ก็ดูพิเศษทุกคนแหละ เนี่ย ก็คือเนี่ยตอนแรกมันต้องเป็น 2,900 เว้ยตามคำสัตย์ ปฏิญาณแต่ในเมื่อกูยังไม่เปิดคอร์สมันจะขึ้นเลยก็ปิดรับวันที่2มาจองได้จ่ายเงินวันที่28แม่งก็คิดเท่านี้ แต่ปิดรับวันที่2นะแต่จ่ายเงินใน deadline แม่ง28หลังจากนั้นมันก็จะเป็นขึ้นอีกราคานึงคอร์สมันจะไปเรื่อยคอร์สแม่งไปเร็วชิบหายเลยเนี่ยวันที่25ทำไว้แม่ง ไม่กี่วันขายได้เฮียแม่งมันโตเร็วชิบเป่งเลยเดี๋ยวจะทำ ไม่ได้ทำแค่ช่องนี้เว้ยทำอีกหลายช่องทำอีกหลายช่อง แล้วก็เอามาให้ดูเป็นหลายๆแนวเป็นช่องขายโดยเฉพาะเป็นช่องแบบเน้นยอดวิวเน้น Affiliate ทำหลากหลายแนว ไอช่องเนี้ยขายโดยเฉพาะขายของตัวเอง เนื้อหาที่จะสอนครับก็จะสอน YouTube บวก Line Official Line อง Line แอดส้นตีนอะไรเนี่ยหลายคนไม่เคยใช้ก็เดี๋ยวจะมาสอนบางคนเฮียแล้วคือ Line แอด Line แอด Line แอดคือ Line ต้องออก Battle Fury ไอสัตว์อันนั้น Phantom Assassin YouTube ครับผมบอกไว้ก่อนเลย คอร์ส YouTube ที่นี่ไม่เหมือนกับคอร์สที่อื่น คอร์สที่อื่นจะเน้นยอดวิวเว้ย แบบสอนทำอาหงสอนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ย คอร์สที่เนี่ย จะเน้นยอดขายมากกว่ายอดวิว เอาจริงๆนะกูก็อยากเน้นยอดวิวนะแต่กูทำยอดวิวให้เยอะๆไม่ได้อะ แต่ทำยอดขายให้เยอะได้อยู่นะมาดูกันก่อนที่จะตัดสินใจลง เนี่ยครับ YouTube น่ะ คือเนื้อหาเนี่ยครับไม่ได้อยากจะคิดจะสอนก็สอนนะ เนี่ยอันนี้คุยก่อนคุยโวก่อนเนื้อหา ไม่ได้อยากจะคิดจะสอนก็สอนนะครับ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้ว ใครติดตามเป็นแฟนพันธุ์แท้กู ผมบอกว่าเนี่ยผมจะสร้างช่อง YouTube ช่องเนี้ยผมจะสร้างไว้เพื่อ เอาไว้หาเงินเป็นรายได้เสริมจะไปเที่ยวญี่ปุ่น จะหาเงินให้ได้500,000ภายใน5ปีไอ้เหี้ยผ่านมาปีนึง ได้ถึงแสนป่ะวะ ก็ไม่ถึงแสนนะแต่ก็น่าจะประมาณเกิน 20,000 ปีที่แล้วผมบอกว่าผมจะสร้างช่อง YouTube เว้ย ผ่านมาปีนึงเนี่ย ผ่านมาปีนึง เนี่ยค่าโฆษณามันเพิ่งเปิดสร้างรายได้ได้ไม่นานเว้ย ก็ได้1,000 กว่าแค่ได้น้อยชิบหายเลยแต่มันจะเป็นได้ค่าคอมมิชชั่นเว้ย เนี่ยอันนี้ผ่านเปิดมาเห็นปะ เนี่ยเดือนมกราที่ผมเคยคุยเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้แบบว่าอยู่ดีแม่งเพิ่งสร้างแล้วมาขาย กูใช้ประสบการณ์ที่กูทำมาปีนึงแต่ปีนึงแม่งคลิปไม่ค่อยได้อัพว่ะดู ไอเดือนนี้แม่งอัพ9คลิปเดือนนี้อัพ3 3 3 2ไอสัตว์เดือนนี้แม่งไม่อัพ เดือนนี้อัพ2อันนี้อัพ5เดือนนี้อัพคลิปนึงเดือนนี้อัพคลิปนึงแม่งไม่ค่อยอัพเลยไอสัตว์เอ้ย เนี่ย อันนี้ก็เป็นยอดเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ดิอันนี้เป็นยอดของเดือน28วันที่ผ่านมา ได้ประมาณ 40,000 กว่าวิวได้ประมาณ 1,500 ได้เดือนละ 1,500 ไอช่องเนี้ยเฮ้ยมันเป็นรายได้เสริมเลยนะเว้ย วันละ 1,500 แม่งตกวันละเท่าไหร่วะ3 5 15วันละ50 บาทเลยอะ แม่งอัพวันละคลิปแม่งโห แต่มันก็ต้องค่อยๆฟาร์มไว้ในอนาคตก็เป้ามันเติบโตแบบค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปหลายคนแม่งลงทุนในหุ้นเว้ยผมลงทุนใน YouTube ไอ้สัตว์ เนี่ย แล้วมาดูครับอันนี้เป็นตัวเลขเว้ยรายได้จาก YouTube รายได้จาก YouTube แม่งตอนนี้ได้เดือนละพันกว่า ยอดวิวแม่งประมาณไม่ถึงแสนอะครึ่งแสน 50,000 ของเดือน ไหนวะเดือนมกรามั้งอันเนี้ย และดูยอดขายครับเนี่ยบอกแล้วยอดวิวเนี่ยเห็นปะ เราไม่เน้นยอดวิวเว้ย ยอดวิวแม่ง 50,000 โดยประมาณ ยอดขายครับนี่มึงตีเส้นเลยนะไอสัตว์ มึงตีเส้นเลยนะยอดขายก็ประมาณ 200,000 200,000 มีเดือนที่แล้วมันยังตัดยอดไม่เต็มที่เนี่ย ยอดขายครับประมาณ 200,000 ยอดสั่งซื้อก็ได้ประมาณ ยอดสั่งซื้อก็ได้ประมาณเท่าไหร่วะ เคตรงนี้เนี่ย ยอดสั่งซื้อก็ได้ประมาณเดือนละ200บ้าน แต่อันนี้บอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้ขายเอง มีทั้งขายเองและไม่ได้ขายเองอันนี้เป็นอีกช่องหนึ่ง ที่ไม่เกี่ยวกับไอ้ที่ทำให้ดูนะอันนี้ทำมาแล้วปีหนึ่งอันนี้ขายให้ชาวบ้านเขา ดูดิไอ้เหี้ยแม่งกูยังเสียดายเลยนะกูขายให้ชาวบ้านเขาแม่งเดือนละ 200,000 ปีหนึ่งแม่งเท่าไหร่เนี่ย2 2 10 เดือนแม่งก็2 ล้านแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูไปขายให้เขาชาวบ้านเขา ก็ได้ประมาณ100บ้านใช่ป่ะเนี่ยเลขบ้านอยู่ตรงนี้เนี่ย ได้100บ้านโดยประมาณ และสีเขียวๆ อ๋อยอดขายคือสีส้มเว้ยไอสัตว์กราฟสีส้ม เนี่ยต่ำกว่าแสนไอเดือนธันวาต่ำกว่าแสนไอนี่ก็เอ้ยต่ำกว่า200,000นิดนึงมันก็ประมาณเนี่ย200,000เนาะ ยอดขายก็ต่ำลงเพราะว่ากูแม่งไม่ได้ลงคลิป ส่วนค่าถามว่าได้ตังค์เยอะไหมเนี่ยก็เดือนละประมาณ 3-4 พันเนี่ย ไอเดือนนี้แม่งได้อย่างเยอะเลยวะ ได้ตั้ง 3,000 แล้วก็ 3,000 3,000 ไอเดือนนี้แม่งได้ 2,000 2,000 3,000 เดือนหนึ่งแม่งได้เดือนหนึ่งมันยังตัดยอดไม่เสร็จไงไอสัตว์ไม่งั้นก็ได้จะได้ประมาณ 3,000 เนี่ยเห็นปะ อ่ะเดือนธันวาได้ 3,000 บวก 1,500 3,000 บวก 1,500 แม่งก็ได้เท่าไหร่วะ บวก 1,500 แม่งได้เท่าไหร่วะ 4,500 แล้วไอ้เหี้ยแม่ง เดี๋ยวจะสอนอันนี้ด้วยเพิ่มหา มันก็ไม่ได้มีการสอนอะไรหรอกนะมันก็เป็นการสมัคร แต่ไม่รู้ว่ามันสมัครได้อยู่ป่ะนะมันเปลี่ยนชื่อแพลตฟอร์ม เมื่อก่อนมันเป็น Ecomobi เดี๋ยวนี้มันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่มันน่าจะยังสมัครได้อยู่นะ เดี๋ยวกู แต่ข้อเสียของ Affiliate คือแม่งตังเข้าช้าชิบหายเลยบางครั้งแม่งยอดของเดือนตุลาแม่งยังไม่เข้าเลยไอสัตว์เอ้ย มันต้องรอแอปพูฟเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะยอดตุลายังไม่มาเลย แต่ถ้าเกิดสมมติมันแอปพูฟแล้วก็กดถอนเงินก็เร็วอยู่ อันนี้เป็น Affiliate เว้ยที่ทำเห็นปะว่าผมอะ คือถ้าเกิดไปเจออาจารย์อื่นๆนะ จะเน้นแบบยอดวิวอะไรเงี้ยกูไม่เน้นยอดวิวกูเน้นยอดขายสัตว์ดูดิ ยอดวิว 50,000 ขายได้เดือนละ 200,000 แต่นี่ขายให้ชาวบ้านเขาไอ้เหี้ยแม่งเสียดายชิบหายแล้วกูไม่ขายให้ตัวเองวะ มันเป็นที่สินค้าด้วย ขายให้ตัวเองก็อยู่ที่ประมาณเดือนละ 300,000 400,000 อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นนะถ้าเกิดเราเปลี่ยนสินค้าไปเรื่อยๆโดยองค์ความรู้เดิมมันน่าจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเนาะ อันนี้เป็นช่องที่2ที่ทำนะ ช่องแรกแม่งยอดวิวเยอะแต่แม่งขายแม่งไม่ค่อยได้ว่ะแต่ยอดนี้แม่ง เสียดายว่ะแม่ง อ่ะ มาดูเนี่ยกูน่าเบื่อมากเลยเนี่ยเนื้อหาที่จะสอน สร้างช่อง YouTube เบื้องต้นกูต้องมากดสอนการสร้างช่องแบรนด์ต่างจากอันนั้นยังไงโอ้โหเหี้ยเบื่อชิบหายเลย การสร้าง Line OA อันนี้คือเสร็จแล้วนะ การสมัคร Official Account แล้วก็สอนการเปิดร้านการสมัคร Premium ID แล้วก็สอนใช้โปรแกรมตัดต่อ สอนตั้งชื่อคลิปต่อไปจะสอนการลงสินค้าใน Line OA แล้วก็ค่อยๆสอนนะตอนนี้วิดีโอพร้อมดูถ้าเกิดคุณจ่ายเงินตอนนี้แม่งวิดีโอพร้อมดูมันมีแค่นี้เว้ย มันมีแค่นี้ แต่ก็จะอัพอีกเรื่อยๆอ่ะเพราะว่า มันไอ้ YouTube นะเห็นแนวทางไปเรื่อยๆเว้ย เดี๋ยวบางคนจะบอกเอ้ยสมัยยิง ad มึงจะอัพเรื่อยๆยิง ad น่ะผมก็ มันเป็นแบ่งเป็น2 season เว้ย คือตอนแรกเว้ยผมอัพไปช่วงนึงมีประมาณ10กว่าวิดีโอเว้ย แล้วมันก็หมดไอเดียที่จะอัพมา เพราะว่ามันไม่รู้จะทำอะไรต่อเข้าใจปะกูก็อยากอัพ แต่พอทำไปพอปุ๊บผมก็ทำเนื้อหาอัปเดตเว้ยเนื้อหาอัปเดตเป็น ซีซั่น2ก็ซีซั่น2ก็ ช่วยได้เยอะแต่ยิง ad ตอนนี้ไม่ค่อยอยากทำว่ะมันไม่ได้ทำอะไรใหม่เพิ่มจากซีซั่น2ที่ทำมา ในกลุ่ม VIP ก็จะเห็นนะมันก็ทำเดิมๆมันเป็นที่คอนเทนต์เน้นๆเกินที่กับการตัดคลิปเป็นที่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ทำไว้แต่ไอ้พวกเนี้ย มันเป็นเนื้อหาที่กูยังไม่ค่อยรู้มากด้วย ก็เอามาเรียนรู้ไปพร้อมกันไอ้สัตว์ เนี่ย เหม็นปากตัวเองว่ะไอสัตว์ยังไม่ได้แปรงฟันเนื้อหาที่จะสอนครับ ก็แนะนำให้มีคอมพิวเตอร์ครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีคอมก็ใช้มือถือได้แต่มันจะอาจจะยากนิดนึงไอ้เหี้ยจอมันเล็ก เพราะบางอย่างว่าอย่างสร้างช่องอะ ทำในมือถือก็ได้แต่มันจอเล็กไง แต่สร้างช่องทำในมือถือครั้งเดียว สร้าง Line OA ทำในมือถือมันกูว่ามันจะสะดวกกว่านะไม่ได้สอนใน ไม่ได้ในมือถือทำในคอม ไม่ได้สอนทำในมือถือนะเพราะว่าในมือถือมันก็ลองไปทำเองอะ สาเหตุที่ผมไม่สอนทำในมือถือเพราะอะไรรู้ปะ ในมือถือแม่งเปลี่ยนบ่อย วันนี้ไอ้ตุ่มสร้างมันอยู่ตรงนี้สอนไปแม่งอีก3 เดือนกูต้องมาสอนใหม่เพราะว่าตุ่มสร้างแม่งย้ายที่แล้วไอ้สัตว์แต่ในคอมแม่งไม่ค่อยเปลี่ยนหรอก ก็เลยสอนในคอมฉะนั้นน่ะในมือถือขออนุญาตไม่สอน แต่ถ้าเกิดว่างเดี๋ยวก็จะหามาสอนมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกมันก็กด เมนูเดียวกันแต่แม่งย้ายที่ ในมือถือก็จัดมาเป็นรูปแบบนั้นแต่แนะนำในคอมดีกว่ามันง่ายกว่านะผมว่าในมือถือผมก็ลองทำนะแต่บางอย่างเมนูแม่ง มันซ่อนแบบวุ่นวายอะ แนะนำไปซื้อคอมให้สัตว์ ซื้อคอม มันไม่มีคอมก็เอาแท็บเล็ตก็ได้แท็บเล็ตต่อจอ แล้วก็เป็นเปิดในเบราว์เซอร์ก็ได้อยู่ เนี่ยการสมัคร LINE Premium อะไรอย่างเงี้ยผมหาในเมนูในมือถือไม่เจอว่ะ ก็สอนในคอมแต่ถ้าเกิดสมมติเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วการอัปเดตเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ใช้มือถือนะถ่ายคลิปผมก็ใช้มือถือ อัพคลิปก็ใช้มือถือตัดต่อใช้มือถือคอมด้วยมือถือด้วยมันทำหลายช่องเนาะก็ต้องแบบแยกกล้องกัน แล้วก็แต่ภาพปกอ่ะใช้คอมทำอยู่เพราะว่ามันสะดวกกว่า แล้วก็การตั้งชื่อคลิปใช้คอมพิมพ์เพราะว่าคอมมันจะมี ไออันที่ชื่อว่า Tool ของไอ้ Google Chrome อ่ะของไอ้ TubeBuddy อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เนื้อหาที่สอนก็สอนตั้งแต่เบสิกแม่งเบื่อชิบหายเลยไอ้สัตว์เอ้ย แต่ตอนนี้น่าจะหมดแล้วมันสร้างไม่ยากหรอกก็สร้างต่อไป แล้วก็จะสอนสร้างสินค้าใน LINE แอดไอ้เหี้ยจริงความจริงไปกดกดกดก็ได้แล้วมันจะมาเสียตังค์เรียนกับกูทำไมวะ แต่ถ้าเกิดขี้เกียจเรียนรู้มันก็มาจ่ายตังค์มาเดี๋ยวสอน แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคือการอัพและการติดตามผล สิ่งสำคัญนะไอ้เรื่องเบสิกพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ทำเองได้เว้ยแต่สิ่งสำคัญคือประสบการณ์เนี่ย คอร์สเนี้ยผมจะแชร์ประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดไอ้สัตว์อัพและติดตามผมแล้วก็สรุปอันที่ทำอ่ะ เนื้อหาอัปเดตเรื่อยๆทำตามใจคนสอนถ้าเกิดยังไม่ตันก็จะอัพไปเรื่อยๆเพราะว่าผมได้ทำอีกหลายช่องเหมือนกัน มันดูแล้วมันรวยเร็วดีว่ะ สำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้พิเศษครับ นักเรียนชุดแรกก็คือเนี่ยชุดที่จองก่อนเนี่ยนะครับ เนี่ยกูมีราคาพิเศษด้วยสัตว์ เนี่ยปิดรับวันที่2นักเรียนชุดแรกครับ ส่งการบ้านด้วยนะไอ้สัตว์ คือครั้งที่แล้วเว้ยผมเรียนว่าผมพลาดตรงที่ไม่ได้ส่งการบ้านอ่ะอันนี้ผมบอกไว้เลยนะผมขออนุญาตเอาการบ้านของท่านแต่จะปิดชื่อช่องปิดอะไรที่มันเป็นส่วนตัวนะ เรื่องนี้ผมไม่ต้องกังวลหรอกสังเกตดิ เวลาโพสต์น่ะจะไม่มีอะไรที่ผมเป็นคนซีเรียสเรื่องการเป็นส่วนตัวมากเลย คือบางคนน่ะโชว์ขายของได้ชิ้นแรกไอ้เหี้ยแม่งแต่ชื่อที่อยู่ลูกค้ามึงโชว์หลาเลยไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องที่ส่วนตัวเว้ยเรื่อง เป็นเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลที่แบบว่าเราควรจะสงวนไว้สังเกตดีเวลาผมอันนั้นผมจะเซ็นเซอร์อะไรตลอดผมจะเป็นคนซีเรียสเรื่องนี้มากหรือแม้แต่เนี่ยรูปลูกรูปเมียกูก็จะไม่มีโพสต์ ในเฟซ ในเฟซที่เป็น public เพราะว่าเป็นคนซีเรียสเรื่องสิทธิเด็กอะไรอย่างเงี้ยไอ้สัตว์แม่งเป็นพ่อดีเด่นไหมล่ะกูอะ นักเรียนชุดแรกครับ ที่ส่งการบ้าน ก็คือคุณต้องสร้างช่องแล้วก็บอกให้ดูเอ้ยผมสร้างแล้วครับส่งกลับมาด้วยไอ้สัตว์กูจะรู้ว่ามึงทำได้ เพราะครั้งที่แล้วไอ้ผมสอนยิง ad แล้วมันไม่มี feedback เว้ย อันนี้ไม่ส่งก็ได้นะก็เรื่องของมึง ใครมาเรียนแล้วไม่ส่งกูก็ไม่ตีกูก็ไม่ทำโทษกูก็ไม่จับออกมาเรียนหน้าชั้น แต่ถ้าเกิดสมมติคุณส่งการบ้าน แล้วยอด sub คุณถึง 1,000 ยอด sub คุณถึง 1,000 แสดงว่าแม่งเปิดสร้างรายได้แล้ว คุณจะได้รับสิทธิเข้ากลุ่มยิง ad ฟรีทันทีครับ ผมจะสร้างกลุ่มยิง ad มาเว้ยคือตอนนี้บอกไว้ก่อน เดี๋ยวบางคน VIP แม่งบ่น ยิง ad นะ VIP ก็คือ ตอนนี้เว้ย ต้องอธิบายแม่งกลุ่มกูเยอะเหลือเกินตอนนี้ผมมีอยู่กลุ่มนึงคือกลุ่ม VIP ที่แม่งสมัครตั้งแต่พระเจ้าเหา ที่เมื่อก่อนคนก็เข้าฟรีเว้ยใส่ชุดนักศึกษาเข้ามีกิจกรรมไอ้เหี้ยแม่งก็ไปหาทรงเอใส่กันเนาะพวกมึงอะ อันเนี้ยกลุ่ม VIP ไว้ยิงแอดอย่างเดียว อันเนี้ยกลุ่มเนี้ยผมจะไม่รับคนเพิ่มแล้วเพราะว่ามันเนื้อหาเก่าแล้วไม่อยากให้ไปยุ่งแล้วก็เก็บไว้ผู้มีอุปการะคุณ เดี๋ยวผมจะในอนาคตด้วยผมจะสร้างกลุ่มยิงแอด ยิง ad VIP V2 จะเก็บตังค์เพิ่มเหรอไอสัตว์ไม่เก็บใครอยู่กลุ่ม VIP เนี่ยสามารถขอเข้ากลุ่มยิง ad ได้ฟรี กลุ่มยิง ad เนี่ยกูจะขายคอร์สยิง ad เพิ่มเว้ย ขายคอร์สยิง ad เพิ่มอันนี้บอกไว้ก่อนเลยไอ้เหี้ยแผนการชั่วร้ายแต่ ผมจะสร้างและเปิดก็ต่อเมื่อยอดขายของผมกลับมา1ล้านทุกช่องทางนะไม่แค่ยิง ad อย่างเดียวนะยิง ad ล้านนึงตอนนี้ผมมองว่าสำหรับผมนะผมไม่เสี่ยง เพราะว่าผมจะทำ ช่องทาง อื่นๆทุกช่องทางถ้าเกิด ได้1ล้านต่อเดือนผมจะเปิดอีกกลุ่มนึงมา แล้วค่าเข้าก็น่าจะประมาณ 3,000 กว่ากูคิดแพงแน่นอน แต่พิเศษครับพิเศษไอสัตว์ล็อตแรกใครทำการบ้านส่งแล้วก็ยอด sub คือมันต้องเห็นการเจริญเติบโตไงกูจะเป็นครูไงกูอยากเป็นครูไงมีผลการเรียนนักเรียนเดี๋ยวกูตัดเกรดด้วย ใครส่งการบ้านแม่งมีตัดเกรดเดี๋ยวมอบรางวัล หารางวัลกระโปรงทรงเอมามอบให้ จะมีตัดเกรดด้วยเว้ยตัดเกรด ใช้ชื่อไม่ต้องใช้ชื่อจริงใช้ชื่อแบบนามแฝงก็ได้ เป็นทำแบบเป็นการเรียนแบบอันนั้นเลยเนาะแต่ถ้าเกิดคุณลงแล้วแบบขี้เกียจส่งมองว่ามันไร้สาระอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรเรียนรู้เฉยๆก็ได้แต่ถ้าเกิดแบบว่าอยากดู progress เนาะคือจริงๆนะ สาเหตุที่เราไม่รุ่งไว้เพราะว่ากูทำไปงั้นอะเราไม่ได้เก็บข้อมูลที่อะไร หลังๆงานนี้ผมได้เก็บข้อมูล ของผม เพื่อที่จะเอามาพัฒนาตัวเองต่อฉะนั้นอะสำคัญเว้ย เก็บข้อมูลเก็บแล้วไม่รู้จะทำไมเอามาปรึกษากูก็ได้ว่าเนี่ยเฮียครับป๋าขา หนูทำถึงตรงนี้แล้วจะทำอะไรต่อดียอดมันเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยจะได้ให้คำให้ consult เป็นอันนั้น ให้ consult เป็นหลายคนได้แต่อาจจะตอบช้าก็ให้อภัยกูด้วย หรือบางคนแม่งขี้เกียจพิมพ์อัดคลิปมาก็ได้อัดคลิปหน้าจอมากูดูเดี๋ยวกูช่วยตอบ ส่งการบ้านจะไม่ส่งก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครส่งการบ้านมาตลอด แล้วยอด sub ครบพันก็จะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มยิง ad อันนี้นะคำว่ารับสิทธิ์คือคุณมีสิทธิ์ที่จะเข้าแต่กลุ่มยิง ad แม่งไม่รู้มันจะเปิดตอนไหน เพราะว่ามันจะเปิดตอนยอดกู1ล้านกลุ่มยิง ad คิดตังค์แน่นอน แต่ ถ้าเกิดนักเรียนที่ส่งการบ้านให้แม่งเข้าฟรี แต่ผมก็ขออนุญาตเก็บ progress ของทุกคนนะที่ส่งมาแต่ก็จะปิดชื่อช่องปิดเนื้อหา จะบอกแค่ว่าทำเกี่ยวกับอะไรประมาณนี้แต่ผมเป็นคนซีเรียสอยู่แล้วไม่ต้องห่วง จะเป็น progress ว่าไอ้คนเนี้ย มันพัฒนาการเป็นอย่างนี้คนนี้พัฒนาการเป็นอย่างเงี้ยกูเอาไว้ขายคอร์สต่อเว้ยพูดง่ายๆกูเป็นครั้งแรกเนี่ยที่กูเก็บ progress เด็กเพื่อมาขายคอร์สต่อ เพราะว่า YouTube แม่งคนไม่ค่อยมีใครอยากเรียนนะ ไม่ค่อยมีใครอยากเรียนแต่จริงๆมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ทำระยะยาวมันเอาจริงๆน่ะผมไม่อยากจะพูดตอนต้นคลิปเว้ยเอาจริงๆมันสามารถพลิกชีวิตได้เลยนะ มึงดูหลายๆคนยูทูบเบอร์หลายๆคนตอนแรกแม่งร่ำรวย ตอนแรกแม่งไม่มีอะไรหลังๆแม่งร่ำรวยเพราะ YouTube ผมก็อยากจะเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงกับว่าออก Lamborghini ก็พอมีพอกินไปก่อนแต่ก็โอเคเลยนะ อนาคตแม่งก็อยากจะแบบว่าแม่งรายได้ปีละ10 ล้านอะไรอย่างเงี้ย แบบบีเดอะสกา เก๋ไก่ แจ๊บแป๊บโฮอะไรอย่างเงี้ย เจแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ย คู่แข่งแจ๊บแป๊บโฮเจแป๊บหนึ่ง แต่เนื่องด้วยกูไม่มีเวลาออกไป บ้านก็เลยคอนเทนต์มันก็เลยดูตันๆ อ่ะเนี่ยดู Line OA อ่ะ Line OA เนี่ยเห็นปะผมสร้าง Line วันที่เนี่ยอันนี้สอนสร้างวันที่8 29อะไรก็มีคนแอดมา เนี่ยตอนนี้ก็ได้เพื่อนเอ้ยอันนี้เป็น message ไอสัตว์ เพื่อนอยู่ตรงนี้เว้ย add มา4 add มา1 add มา3ตอนนี้มีเพื่อนอยู่10คนแล้ว ก็ตอนนี้ผลลัพธ์ก็ปิดไป2บ้านบ้านละ999แม่งงงเหมือนกันนะไอ้เหี้ยแม่งมันมาเร็วจังวะ ก็เป็นประมาณนี้ แล้วไอ้คอร์สยิง ad กูจะเปิดตอนไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยมันก็ใกล้แล้วนะคอร์สยิง ad นะ มันก็ใกล้มากเลยนะ ไหนวะไอ้สัตว์ แล้วกูจะเปิดคอร์สกูยังพูดไม่ดีเลย นี่ดูคอร์สยิง ad ด้วย นี่เห็นป่ะ อันนี้ทีมแรกประมาณ 500,000 ทีมที่2แสนกว่า ก็ประมาณ 600,000 เหลืออีก 400,000 ไอ้สัตว์ 600,000 6 400,000 มันก็เยอะเหมือนกันเนาะ แต่ของพวกนี้ว่ามันโตเร็วมันโตเร็วถ้าเกิดเราเจอช่องทาง ผมก็หาไปเรื่อยๆแหละมันไม่มีสูตรสำเร็จหรอกไอ้เหี้ยกูยังงมเลยอ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ใครสนใจก็ ใต้คลิป เอ้ยมึงพิมพ์คำว่าสน มึงพิมพ์คำว่านั้นดีกว่า สนใจมึงคอมเมนต์มาเหี้ยอะไรก็ได้เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ทาง inbox เลยไอ้สัตว์คลิปมันได้แบบดันๆหน่อยเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ทาง inbox ใครจะลงคลิปเนี้ย สนใจแล้วเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ทาง inbox มึงไปกดสมัครใน LINE แอด ถ้าสมัครไม่ได้มึงก็ไปสอบถามใน LINE แอด อันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับไปแล้ว